สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้มีทาวน์เฮาส์2ชั้นมาแนะนำนะครับ มีเนื้อที่ 16.5 ตารางวานะครับ หมู่บ้านทวีสิน ถนนพระราม 2 ซอย 43 แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพ ภายในตัวบ้านเนี่ยนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ เจ้าของก็ได้ทำการรีโนเวทนะครับ ทาสีใหม่ นะครับห้องน้ำเนี่ยก็ได้ทำการปรับปรุงนะครับ แล้วก็ใส่พวกสุขภัณฑ์เข้าไปใหม่ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ได้ทำการต่อเติมนะครับ เป็นห้องครัวขนาดเล็ก ด้านหน้าเป็นห้องกระจกนะครับอยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็ดี ด้านหน้าของหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลบางมดนะครับ ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วนดาวคะนองเพียง 5 นาทีนะครับ แล้วก็ วงแหวนนะครับ วงแหวนกาญจนาภิเษกเพียง 10 นาที ใกล้เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับบิ๊กซีโฮมโปรนะครับ สนใจนัดดูบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของบ้านได้โดยตรงเลยนะครับ สวัสดีครับ